Toyota Motor Thailand เปิดตัว New Toyota Fortuner MINORCHANGE ซึ่งในครั้งนี้ Toyota เปิดตัวมาทั้งหมด 2 รูปแบบก็คือตัวรุ่นมาตรฐานและก็รุ่นพิเศษที่เป็นเรียกว่า LEGENDER นะครับ ในส่วนของรุ่นมาตรฐานจะมีทั้งหมด 3 รุ่นย่อย และเป็นเครื่องยนต์ 2,400 ซีซี อย่างเดียวนะครับ เริ่มต้นมาตั้งแต่ตัวขับ 2 1,319,000 บาท และไปจบที่ตัวขับ 4 2.4 V 1,494,000 บาท และในส่วนของตัว LEGENDER หรือตัวพิเศษ จะมีทั้งหมด 2 เครื่องยนต์ก็คือ 2,400 ซีซี Turbo และ 2,800 Turbo ที่เป็นเครื่องยนต์ที่มีการปรับขึ้นมาใหม่นะครับ เริ่มต้นมาตั้งแต่ 2.4 LEGENDER ขับ 2 1,564,000 บาท และไปจบที่ตัว 2.8 ขับ 4 1,839,000 บาท ซึ่งเป็นตัวท็อปสุดของ New Fortuner ทั้ง 2 รุ่นมาพร้อมกับการรับประกันคุณภาพ Warranty นาน 5 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตร และฟรีค่าแรงเช็คระยะถึง 100,000 กิโลเมตรนะครับ ในส่วนของด้านสมรรถนะนะครับ เครื่องยนต์ดีเซล 2,400 ซีซี เทอร์โบตัวเดิมก็ยังเป็นเครื่องยนต์ที่ให้กำลังอยู่ที่ 150 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 400 นิวตันเมตรนะครับ แล้วก็จับเข้ากับเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะ มีทั้งระบบขับเคลื่อน 2 ล้อ และก็ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์ 2,800 ซีซี เทอร์โบที่มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเครื่องยนต์ขึ้นมาใหม่นะครับ ให้กำลังสูงสุดเพิ่มขึ้นเป็น 204 แรงม้า เพิ่มจากเดิม เครื่องเดิมอยู่ที่ 21 แรงม้า ที่ 3,400 รอบต่อนาที แล้วก็แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรเลยนะครับ ที่ 1,600 ถึง 2,800 รอบต่อนาที ซึ่งมากกว่าเครื่องเดิมอยู่ 50 นิวตันเมตรนะครับ แล้วก็จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะ จับเข้ากับระบบขับเคลื่อน 2 ล้อ แล้วก็ 4 ล้อ ซึ่ง 4 ล้อก็จะมีระบบ Auto Start Stop มาให้ด้วย มีการเพิ่มเพลาปรับสมดุล balance ในตัวเครื่องยนต์ทำให้เครื่องยนต์มีความสั่นที่น้อยลง แล้วก็ป้องกันเสียงรบกวนที่จะเข้ามาภายในห้องโดยสารด้วย แล้วก็มีการปรับรถรอบเดินเบาจาก 850 รอบนะครับ เป็น 680 รอบ เพื่อให้กับการลุยหรือว่าออฟโรดราบรื่นมากยิ่งขึ้น แล้วก็ยังเป็นการช่วยประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ แล้วก็พร้อมมากับการเพิ่มระบบบังคับเลี้ยวแบบ VFC หรือ Variable Flow Control ก็คือพวงมาลัยแปรผันตามความเร็ว ความเร็วสูงขึ้นก็ปรับให้หนืดขึ้นทำให้มั่นใจในการขับขี่ ในส่วนของด้านการดีไซน์นะครับ ในรุ่นมาตรฐานจะมีการปรับหลักๆ อยู่ที่กระจังหน้าใหม่นะครับ ที่มีขนาดใหญ่ขึ้น พร้อมรับกับตัวไฟหน้าที่มีการออกแบบภายในใหม่ตัว Daytime Running Light ที่มีความเพรียวและก็สลิมมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวกันชนชายล่างก็มีการปรับสีเป็นสีเงินทำให้รถดูบึกมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายแบบใหม่เป็นแบบ Light Guiding นะครับ ชัดเจนมากยิ่งขึ้น พร้อมกับล้ออลลอยขนาด 18 นิ้ว แล้วก็กาบข้างบันไดที่ตกแต่งดีไซน์ใหม่ ในส่วนภายในก็มีการเปลี่ยนแปลงมาตรวัด detail ดีไซน์ตรงหลังพวงมาลัยเป็น Optitron ดีไซน์ใหม่ หน้าจอกลาง Infotainment ขนาด 8 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay นะครับ และในส่วนของตัวรุ่นพิเศษหรือรุ่น Legender นะครับ ดีไซน์ถือว่าสวยมากๆนะครับ ตัวนี้มีความบึกบึนดูดุ แล้วก็ดูหรูหรามากๆ กันชนหน้าด้านหน้ากระจังหน้าใหม่นะครับ มีการแยกชั้นบนกับชั้นล่างนะครับทำให้รถดูดุมากยิ่งขึ้นนะครับ ไฟหน้าก็เป็นไฟหน้าดีไซน์ Bi-Beam LED แบบใหม่ ที่ไม่เหมือนกับรุ่นมาตรฐานนะครับ ไฟตัดหมอกเป็นแบบ LED แล้วก็ด้านล่างไฟตัดหมอกก็จะเป็นไฟเลี้ยวที่เป็นแบบ sequential นะครับ ที่เป็นแบบวิ่งได้เหมือน CHR พร้อมกับล้ออลลอย 20 นิ้วดีไซน์ใหม่นะครับ ด้านหลังไฟท้ายก็เช่นเดียวกันก็จะเป็นไฟท้ายแบบมี Light Guiding แล้วก็มี sequential ของไฟเลี้ยวนะครับ วิ่งได้เหมือนกัน พร้อมกับเชยกันชนด้านล่างที่มีการ ทำให้เหมือนเป็นเหมือนทรงแนวสปอร์ตนะครับทำให้รถดูดุด้วยนะครับ ด้านในก็มีการปรับดีไซน์ของตัวมาตรวัด Optitron ดีไซน์ใหม่ หน้าจอกลางก็มีขนาดใหญ่กว่าตัวมาตรฐานเป็น 9 นิ้วนะครับ แล้วก็รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ด้วย แล้วก็รุ่นนี้ก็จะมีหลังคาเป็นแบบสี two-tone นะครับ ตัดดำด้านบนนะครับ แล้วก็มีสีแดงตัวถังสีแดงที่เป็นสีใหม่นะครับ ในส่วนของระบบ Safety Sense และก็ระบบอำนวยความสะดวกที่มีเพิ่มขึ้นมาในตัว New Fortuner MINORCHANGE นะครับ ตัว Toyota Safety Sense ก็จะมีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแปรผัน Dynamic Radar Cruise Control ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน Lane Departure Alert ระบบเตือนกันชนด้านหน้า Pre-Collision System ซึ่งถือว่าให้มายังไม่สุดนะครับ ยังไม่สุดมันน่าจะมีมากกว่านี้นะครับ ซึ่งตัว Legender เนี่ยจะเป็นตัวที่มาทดแทน ตัว TRD Sport Evo นะครับ ก็คือเป็นตัว TRD ที่เปลี่ยนชื่อใหม่เป็น Legender นะครับ ในส่วนระบบความอำนวยความสะดวกที่มีเพิ่มขึ้นมาก็มีกล้อง 360 องศารอบคัน มีระบบเซ็นเซอร์ด้านหน้า 2 ตำแหน่ง ด้านหลัง 4 ตำแหน่งนะครับ มี Kick Sensor ก็คือเปิดฝาท้ายไฟฟ้าที่แบบไม่ต้องใช้มือแล้วนะครับ ก็คือใช้เท้าเตะได้ แล้วก็มีตัว Wireless Charging ให้กับโทรศัพท์มือถือทางด้านหน้าได้ด้วยนะครับ ในส่วนของภายในนะครับ ในภายในก็จะมีให้เลือกทั้งเป็นแบบ เบาะสี two-tone ที่เป็นดำขาวกับดำแดงนะครับ ก็สามารถเลือกได้ด้วยนะครับสำหรับตัว Legender นี่ก็จะเป็นข้อมูลโดยสรุปของ New Fortuner ทั้งรุ่นมาตรฐานและรุ่น Legender นะครับ เปิดตัวมาแล้วในวันที่ 4 มิถุนายนที่ผ่านมา ถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วย ขอบคุณครับ